ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องเหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดีตอนที่ 8 คนแปลกหน้า ครูสกปรกอยู่นะ ผมรู้ครับ คุณครูแอบลังเล และแล้วเอียนก็กล้าจับมือคุณครู เอียน เข้าบ้านกันครับ เธอไม่ได้เกลียดครูแล้วเหรอ เธอหายโกรธครูแล้วใช่ไหมเอียน เอียน รู้ไหมว่าครู เสียใจที่สุดเลยที่ทำให้นายโกรธ งำงำงำ นายเป็นคนบอกเขาเหรอ กรอบ นี่นายพูดบ้าอะไรเนี่ย วันนี้ฝนมันตกเขาก็คงมายืนมองเพราะเป็นห่วงผ้าห่มตัวเองนะสิ คุณครูควรจะเป็นครูของฉันแค่คนเดียวแท้ๆ นั่นสินะ <coughs> เอียน ครูไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ติดหวัดหรอก เธอออกไปเถอะ <sighs> สุดท้ายก็เป็นหวัดจนได้ เดี๋ยวก็ติดหวัดจากครูหรอก คุณครู ผมไม่ชอบอะไรที่มันสกปรก เพราะมีคนเคยบอกผมว่าสกปรกนะครับ ไอ้คนสกปรกโสมมที่ดันมาอยู่ท่ามกลางความบริสุทธิ์ ผมเกลียดความสกปรกตั้งแต่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำพูดนั้นมันหมายความว่ายังไง ผมก็เลยอยากสะอาด ผมขัดตัวแล้วขัดตัวอีก เพราะไม่อยากให้ตัวเองสกปรก แต่ในที่สุดผมก็ได้รู้ว่าความสกปรกที่พวกเขาพูดถึง มันไม่ได้อยู่ตรงมือเท้าหรือบนหน้าของผมเลย เอียนเป็นพระโอรสที่ถูกทางราชวงศ์ทอดทิ้ง เขากลายเป็นความอัปยศของราชวงศ์เพราะเกิดจากโสเภณี และเป็นวิญญาณอยู่ในพระราชวังที่มีตัวตนแต่ไม่ได้รับการยอมรับ ผมยังเคยคิดเลยว่าถ้าผมเอาเลือดออกจากตัวไปจนหมด พวกเขาจะบอกว่าผมสะอาดขึ้นบ้างไหม โธ่เอียน ผมรู้ดีครับว่ามันไม่มีประโยชน์ ถึงจะรู้อยู่แล้ว แต่ความคิดที่ว่านั่นมันก็ไม่ยอมหายไป มือของฉันจะปลอบโยนเขาได้บ้างไหมนะ ที่จริงผมไม่ได้เกลียดคุณครูหรอกครับ ครูรู้ ผมหวังว่าคุณครูจะไม่เกลียดผมนะครับ ไม่เกลียดหรอกเอียน ผมหวังว่าคุณครูจะไม่เกลียดผมแม้ว่าผมจะสกปรกก็ตาม เธอไม่ได้สกปรกหรอกนะเอียน เอียนน่ะเป็นคนที่มีค่าที่สุดบนโลกใบนี้เลย ครูจะทำให้เอียนเป็นแบบนั้นให้ได้เลย พวกเราทุกคนรักเธอนะ ฮิฮิเวลาที่เด็กทำตัวไม่ดีก็อาจจะทำไปเพื่อเรียกร้องความสนใจก็ได้นะสิ <gasps> ใครกันนะ <sighs> เข้ามาได้เลยค่ะ ผมได้ยินว่าครูเป็นหวัดนะครับ ท่านนักบวชเชสัน แค่หวัดธรรมดาเองค่ะ อีกเดี๋ยวก็คงดีขึ้น งั้นเหรอครับ นั่นยาของฉันเหรอคะ ครับ เอาไปต้มดื่มดูเดี๋ยวก็ดีขึ้น ว่าแต่ไอ้ที่อยู่บนหน้าคุณมันคืออะไรเหรอครับ คือว่ามันเป็นวิธีการลดไข้ตามภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ถ้าคุณต้องการก็เอาไปใช้ได้นะคะ ฉันหั่นมาเยอะเลย ไม่ละครับ ผมได้ยินมาว่าอาทิตย์หน้าทางมหาวิหารจะส่งคนมาสังเกตการณ์แล้วก็มาประเมินสิ่งอำนวยความสะดวกภายในด้วยครับ จะบอกให้ฉันแต่งตัวให้พวกเด็กๆดูดีต่อหน้าคนทางมหาวิหารสินะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ถ้างั้นก็ขอให้หายไวๆนะครับ ขอบคุณค่ะ พวกนักบวชจากมหาวิหารเป็นคนยังไงกันนะ จะเป็นคนเลวทรามเหมือนนักบวชของที่นี่หรือเปล่า คุณครูหายดีแล้วเหรอคะ ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าเชื้อหวัดยังอยู่ไหม เพราะงั้นอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ครูนะ คุณครูกำลังจะทิ้งอะไรเหรอครับ คือว่ามันเสียแล้วน่ะ ยาที่เชสันเอามาให้น่ะ ไม่กล้ากินหรอก จะว่าไปแล้วไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่วันหน้าของเด็กๆที่น่ารักของครูซูบไปเยอะเลยแฮะ ดีละวันนี้เราออกไปเดินเล่นที่ตลาดกันดีไหม ตลาดเหรอครับ ดีครับ คุณครูจะซื้อขนมให้เรากินใช่ไหมครับ ผมได้ยินมาว่าขนมปังน้ำผึ้งที่ตลาดอร่อยมากเลย ซื้อให้อยู่แล้ว ผมต้องซื้อถุงมือใหม่แล้วครับ อ่ะคุณครู ถ้างั้นผมขอตุ๊กตาตัวใหม่ด้วยนะครับ ดีละ วันนี้ไปซื้อทุกอย่างเพื่อฉลองที่ครูหายป่วยกันเถอะ เย้ ขนมปังน้ำผึ้ง8ชิ้นค่ะ ทำไมถึงซื้อตั้ง8ชิ้นล่ะครับ ถ้ากินกันแค่คนละชิ้นมันก็น่าเสียดายนี่นา เอ้า โอ้ ว้าว ใหญ่จังเลย มันร้อนนะ ระวังกันด้วย โอ๊ยโอ๊ยร้อนร้อน ถ้างั้นเราไปไหนกันก่อนดีล่ะ ตุ๊กตาครับ ตุ๊กตา เอางั้นเหรอ เห็นอะไรนะ เหมือนมีคนมองมาทางเราเลย อะไรกัน ทำไมรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขามองเราอยู่เลยแฮะ ฟึบเอาล่ะทุกคน ตอนที่ 8 จบแล้วนะ เดี๋ยวเราไปตอนที่ 9 กันต่อเลย